เมื่อก่อนนี้เป็นวันเป็นวันใช้วันชาตินะสมัยก่อนใช้วันชาติแล้วต่อมาก็เลิกแล้วมาอีกทีก็เป็นวันเข้าพรรษา แล้วก็มาปัจจุบันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็เปลี่ยนมาเป็นวันวิสาขะเนื่องจากว่าโลกเราเปลี่ยนไป ฝนไม่ตกตามฤดูกาลสมัยก่อนพอเข้าพรรษาปุ๊บฝนก็จะตกใช่ไหมลูกก็จะนิยมปลูกต้นไม้กันวันเข้าพรรษาปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นวันวิสาขะเราจะเห็นว่าเปลี่ยนมาเพราะว่าช่วงวันวิสาขะขณะนี้จะมีฝนตกเวลาที่เราปลูกต้นไม้นะคะเราต้องใช้น้ำพอใช้น้ำปุ๊บเนี่ยต้นไม้เราจะเติบโตแล้วก็ให้ความร่มเย็นกับเราแล้วก็ให้ออกซิเจนกับเราด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะปลูกต้นไม้กันประมาณสิบกว่าต้นนะคะเดี๋ยวพวกเราต้องช่วยกันนะคะปลูกแล้วก็ช่วยดูแลให้ให้ให้กับคุณครูด้วยนะคะเพื่อ ต้นไม้ก็จะให้ความร่มรื่นกับพวกเราไว้นั่งแล้วก็อากาศเย็นๆแล้วก็ให้ออกซิเจนกับเราด้วยนะคะจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ โอเคพร้อมยังจะพร้อมปลูกหรือยังพร้อมแล้ว เก่งมากอ่ะ
สมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่าให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงาสบายมีต้นไม้มาคอยบังให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกันรักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเรา ปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมา ให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์